สวัสดีครับทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนกันต่อนะครับในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวครับคู่ต่อสู้เป็นหมากแดง โดยอาจารย์นกกระจิบเปิดในรูปของม้าเทียมคนขุนพลเดี่ยว คู่ต่อสู้ตั้งรับในรูปของม้าเทียมเม็ดซ้าย ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้แลกหมากกันเลยนะครับผม เราจะมาศึกษากันว่าถ้าเป็นทรงหมากแบบนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีในการเล่นและโจมตีคู่ต่อสู้อย่างไรนะครับไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมาที่ตาจอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำเรือยอมาที่ตางงอแปด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ บุกคู่ต่อสู้ก่อนนะครับด้วยการกินเบี้ยชอห้า คู่ต่อสู้เลือกใช้ม้านะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคน คู่ต่อสู้ถอยโคนลงมา อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่ม้า คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการกินเบี้ยที่ชอห้าไล่เม็ด คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาแลกครับ คู่ต่อสู้นำโคนไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้างสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยขอห้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดกินแลกครับ คู่ต่อสู้ใช้โคนกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาแลกโคนของคู่ต่อสู้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยม้าลงมา อาจารย์นกกระจิบกินแลกโคน คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ตาชอช้างสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้าที่ชอสามนะครับมาที่ตาจอสี่โจมตีเบี้ยครับผม คู่ต่อสู้เลือกนำขุนนะครับไปผูก อาจารย์นกกระจิบโยกม้าอีกตัวขึ้นมารุมโจมตีเบี้ยครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ไม่ตั้งรับแล้วครับหาทางโต้ตอบอาจารย์นกกระจิบนะครับจึงส่งเบี้ยขึ้นไปเป็นเบี้ยเข่าลอย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากิน คู่ต่อสู้กินตอบไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยไปคร่อมโคนคร่อมม้าครับ อาจารย์นกกระจิบหลบม้านะครับมากินเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้กินโคน อาจารย์นกกระจิบนำม้ามากินเบี้ยครับ โจมตีโคนคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้หลบโคนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมา อาจารย์นกกระจิบหงายรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนนะครับขึ้นไปยอหก อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ตายอสี่ เตรียมนำม้านะครับมารุกที่ตาฉอห้า บังคับคู่ต่อสู้ต้องนำเรือนะครับมาป้องกัน อาจารย์นกกระจิบกินเรือครับ คู่ต่อสู้ใช้เรือกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุกครับ คู่ต่อสู้นำขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกอีก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาชอห้า อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับกินโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจแลกเรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือกิน ฝ่ายคู่ต่อสู้มองสถานการณ์แล้วนะครับเป็นรองถึงแพ้นะครับจึงตัดสินใจยอมแพ้ในจังหวะนี้ครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้ สวัสดีครับทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบกันต่อนะครับ โดยอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวครับคู่ต่อสู้เป็นหมากแดง สถานการณ์ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายได้แลกหมากกันไปเบี้ยคนละหนึ่งตัวนะครับ อาจารย์นกกระจิบเปิดหมากในรูปของม้าเทียมมาตรฐานส่วนคู่ต่อสู้ตั้งรับในรูปของม้าเทียมโคนขุนพลคู่หรือกระบองคู่นะครับ ในจังหวะนี้เป็นตาเดินของฝ่ายคู่ต่อสู้ครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ย โจมตีเม็ดของอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากินครับ คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่เม็ด อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดกลับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยงอห้าขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอสี่ คู่ต่อสู้กินแลกเบี้ยที่จอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่ชอช้างสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปรับที่ชอหก อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาที่งอสาม คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบยันเบี้ยริมไว้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยคอหกไปคอห้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกส่งเบี้ยสูงขึ้นมาไล่โคนเลยครับ โดยไม่กลัวว่าคู่ต่อสู้จะใช้โคนแลกสองเบี้ย เหตุผลเพราะว่าเบี้ยของคู่ต่อสู้เป็นโพรงนะครับไม่มีพลังในการใช้งาน ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกส่งโคนขึ้นไป เท่ากับว่าอาจารย์นกกระจิบได้เบี้ยสูงนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาฉอสาม คู่ต่อสู้นำเรือไปกดขุน อาจารย์นกกระจิบนำขุนหลบจากตากดครับขึ้นมาที่ตากอสาม คู่ต่อสู้นำเรือไปซ้อน อาจารย์นกกระจิบนำโคนงอสามนะครับขึ้นมาจอสิบ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ขอไข่แปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมางอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นที่ตากอหก จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการกินแลกโคน ถ้าคู่ต่อสู้ใช้เม็ดไปกินอาจารย์นกกระจิบจะหงายเบี้ยนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปบังเรือคู่ต่อสู้ไว้ก่อนครับ คู่ต่อสู้นำม้าลงบ่อ จะไปรุกฆาตกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบรู้ทันครับขยับขุนหลบลงไป คู่ต่อสู้นำเรือมาผูกเม็ดไว้ อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาตั้งแท่นหมากที่จอสี่ เกาะเม็ดคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ชอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่งอหนึ่งนะครับมาชอหนึ่ง คุมไม่ให้คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นที่ตาชอหกนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้จึงเลือกนำม้าไปที่ตายอหก โจมตีเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบทำแต้มหลอกนะครับ นำขุนขึ้นมาคอสาม หลอกให้คู่ต่อสู้กินเบี้ยฟรี ฝ่ายคู่ต่อสู้มองเห็นว่าเบี้ยฟรีขอกินไว้ก่อนนะครับจึงตัดสินใจนำม้ากินเบี้ยทันที อาจารย์นกกระจิบถอยขุนไปผูกเม็ด จังหวะนี้คู่ต่อสู้เลือกถอยเรือลงมา อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาไล่ม้าครับ คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการใช้ม้ากินแลกเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกขึ้นมาที่ตายอสี่ คู่ต่อสู้เลือกถอยม้ามาผูก อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินแลกโคนคู่ต่อสู้ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้ากินโคน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากินม้ารุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปที่ตายอหก อาจารย์นกกระจิบลากเรือมาที่ตาชอสอง เตรียมนำเรือนะครับมารุกจน ซึ่งจะเห็นว่าคู่ต่อสู้ไม่สามารถแก้จากการถูกรุกจนได้นะครับ เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบหมากขาวนะครับเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้ หวังว่าช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทย หากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนี้ให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์ได้มาอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้องทั่วประเทศได้มารับชมและศึกษากันเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ